เคยอ่าเคยสงสัยกันไหมคะว่าร่างกายเราเนี่ยมันทำงานเข้าขากันดีดีๆได้ยังไง
ครับผม ก็น่าคิดนะครับ
ใช่ไหมคะ แบบอยู่ดีๆ เราก็สูงขึ้น หรือแบบทำไมง่วงนอนเป็นเวลาเป๊ะๆทุกวันเลย หรือเวลาเจอเรื่องอะไรตื่นเต้นๆทำไมใจเต้นตุบๆ เหงื่อแตกพลักๆ เหมือนมีใครสั่งอยู่ข้างใน
อืม นั่นสิครับ
เฉลยก็คือ อ๋อ เรามีผู้บงการลับจริง ๆ ค่ะ ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือฮอร์โมนนั่นเองล่ะค่ะ
อ๋อ ฮอร์โมนนี่เอง
ใช่ค่ะ พวกเนี้ยเปรียบไปก็เหมือนระบบส่งข้อความเคมีที่ โอ้โห แม่นยำยิ่งกว่าอีเมลสั่งงานจากเจ้านายอีกนะคะ
ห้า ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องฮอร์โมนกัน ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานเป็นระบบสื่อสารขั้นเทพในตัวเราได้ยังไง แบบง่ายๆ สนุกๆ รับรองว่าฟังเราต้องว้าวแน่นอนค่ะ
น่าสนใจมากครับ เริ่มเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มกันเลยนะ ฮอร์โมนเนี่ย ถ้าให้พูดแบบเอ่อบ้านๆเลยนะคะ มันก็คือสารส่งข่าวเคมี
ครับผม Chemical Messenger
ใช่ค่ะ ที่ผลิตจากต่อมพิเศษในร่างกายเรา ชื่อว่าต่อมไร้ท่อ แล้วก็ปล่อยให้ลอยไปตามเลือด
ครับ เดินทางไปกับกระแสเลือด
เหมือนมีบริการ Delivery ด่วนพิเศษ ส่งคำสั่งไปทั่วร่างกายเลยค่ะ
ตรงประเด็นเลยครับ และความเจ๋งของมันอย่างหนึ่งก็คือมันฉลาดมากนะครับ รู้ว่าต้องไปส่งสารที่ไหนเป๊ะๆเลย
จริงเหรอคะ มันรู้ได้ไงอะคะ
ฮอร์โมนแต่ละชนิดเนี่ย มันจะออกฤทธิ์ได้เฉพาะกับเซลล์เป้าหมาย หรือ target cell ที่มีตัวรับสัญญาณที่หน้าตาเฉพาะตัวมากๆ รออยู่เท่านั้นครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือน เหมือนกุญแจกับแม่กุญแจเป๊ะๆเลยเนอะ
ใช่ครับ ใช่เลย
ฮอร์โมนก็คือลูกกุญแจที่จะเข้าคู่ได้กับตัวรับหรือแม่กุญแจของเซลล์เป้าหมายเท่านั้น เซลล์อื่นที่ไม่มีแม่กุญแจที่ใช่ ต่อให้ฮอร์โมนลอยผ่านไปเป็นร้อยเป็นพัน
ก็ไม่มีผลอะไรครับ ผ่านไปเฉยๆ
ไม่มีการส่งผิดบ้านแน่นอน สุดยอด
อย่างนั้นเลยครับ พอฮอร์โมนมันเดินทางไปกับเลือดทั่วร่างกายเราเนี่ย แล้วไปเจอเซลล์เป้าหมายที่มีตัวรับคู่กันพอดี
ค่ะ
มันก็จะเข้าไปจับปุ๊บ ส่งสัญญาณสั่งงานปั๊บ พอมันสั่งงานเสร็จเรียบร้อย ตัวฮอร์โมนก็จะถูกทำลาย หรือจัดการเคลียร์พื้นที่ไป
อ๋อ ใช้แล้วทิ้งไป
ครับ แล้วการที่ฮอร์โมนมันถูกใช้ไปที่เซลล์เป้าหมายเรื่อยๆ เนี่ย มันก็ทำให้ความเข้มข้นนอกหลอดเลือดมันลดลง
อ่าฮะ
ก็เหมือนมีแรงดึงดูดให้ฮอร์โมนใหม่ๆ จากในเลือดเนี่ยไหลเข้าไปเติมที่เซลล์เป้าหมายได้ตลอดเวลา ทำให้การส่งสัญญาณมันต่อเนื่องไม่ขาดตอนครับ
โอ้โห ระบบเขาดีจริง ๆ นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ รู้ไหมคะว่าฮอร์โมนเนี่ยเขามีทีมงานสองสไตล์หลัก ๆ ที่ทำงานเร็วช้าต่างกันแบบว่าคนละขั้วเลย
ใช่ครับ มี สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลย กลุ่มแรกก็คือพวกที่ละลายในน้ำได้
ละลายในน้ำ
ครับ อย่างเช่น อินซูลิน หรือกลูคากอน ที่คอยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเรา
พวกนี้โมเลกุลอาจจะใหญ่หน่อยนึง มันผ่านประตูเซลล์หรือเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปตรงๆไม่ได้
อ๋อ ตัวใหญ่ไป
ครับ เลยต้องใช้วิธีเคาะประตู คือจับกับตัวรับสัญญาณที่อยู่หน้าบ้าน หรือที่ผิวเซลล์ด้านนอก
ครับ พอมันจับปุ๊บ มันจะส่งซิกต่อเข้าไปข้างใน โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า ตัวช่วยส่งสารภายใน หรือ second messenger ไปกระตุ้นพวกเอนไซม์ที่เอ่อที่มันมีอยู่แล้ว standby รออยู่แล้วในเซลล์ ให้เริ่มทำงานทันที
แปลว่า แปลว่าผลลัพธ์มันก็คือปุ๊บปั๊บรับโชคเลยสิคะ
ฮ่าฮ่าครับ ประมาณนั้นเลย
เหมือนแค่กดสวิตช์ไฟปุ๊บ เอนไซม์ก็ทำงานทันที อย่างอินซูลินที่พูดถึงเมื่อกี้ ชัดเลย ลดน้ำตาลในเลือดได้เร็วมากในไม่กี่นาทีเอง สุดยอดจริง
ถูกต้องครับ ออกฤทธิ์เร็วมาก
ๆ แล้วที่สำคัญพวกฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์เร็วแบบนี้ เหมือนจะทำงานเป็นคู่ๆด้วยใช่ไหมคะ อย่างอินซูลินลดน้ำตาล
ครับ
ก็มีกลูคากอนคอยเพิ่มน้ำตาลช่วยกันปรับสมดุลเป๊ะๆเลย
ใช่ครับ ทำงานตรงข้ามกัน แต่ประสานกันเพื่อรักษาสมดุล ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกที่ละลายในไขมัน
อ่า ละลายในไขมัน
ครับ เช่นพวกฮอร์โมนเพศทั้งหลาย เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ตัวจะเล็กกว่า แล้วก็ชอบไขมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เลยเหมือนมีบัตร วี ไอ พี เดินทะลุประตูเซลล์เข้าไปได้สบายๆเลยครับ ไปจับกับตัวรับสัญญาณที่รออยู่ข้างในบ้านเลย อาจจะในไซโทพลาซึม หรือเข้าไปถึงในนิวเคลียสเลยก็ได้
โอ้โห เข้าไปถึงข้างในเลย
ครับผม แล้ววิธีการสั่งงานของกลุ่มนี้ก็จะต่างไป คือพอเข้าไปถึงข้างในแล้วเนี่ย มันจะไปสั่งให้เซลล์เริ่มกระบวนการสร้างโปรตีนหรือเอนไซม์ตัวใหม่ขึ้นมาเลย
สร้างใหม่เลย
ใช่ครับ เหมือนเราส่งแบบแปลนเข้าไปให้ แล้วสั่งให้เริ่มก่อสร้างตึกใหม่ขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ผลลัพธ์ก็ต้องช้ากว่าหน่อยสิเนาะ เพราะต้องรอสร้างของใหม่กันก่อน
แน่นอนครับต้องใช้เวลา
อย่างเทสโทสเตอโรนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อที่ว่า ก็คงต้องใช้เวลาเป็นเอ่อสัปดาห์สัปดาห์เลย กว่าจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ไม่เหมือนกดสวิตช์ไฟแบบพวกแรก
ถูกต้องครับ กลไกมันต่างกัน ผลลัพธ์เรื่องความเร็วก็เลยต่างกันไปด้วย และต้องย้ำอีกทีนะครับว่าฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ต่างคนต่างทำนะ
ค่ะ
แต่ทำงานประสานกันเป็นเครือข่ายที่ใหญ่และซับซ้อนมาก ที่เราเรียกว่าระบบต่อมไร้ท่อ หรือ endocrine system
ระบบต่อมไร้ท่อ
ครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ ควบคุมให้ร่างกายเราอยู่ในภาวะสมดุล หรือ homeostasis ตลอดเวลา อย่างเรื่องอินซูลินกับกลูคากอนที่คุมน้ำตาลนั่นแหละครับ คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของการทำงานที่ต้องเป๊ะเวอร์ เพื่อรักษาสมดุล
โห ฟังแล้วทึ่งจริง ๆ ค่ะ สรุปง่าย ๆ เลยนะคะ ฮอร์โมนนี่คือระบบสื่อสารเคมีที่ฉลาดล้ำมาก ๆ แล้วก็สำคัญสุด ๆ กับชีวิตเราเลย ทำงานแม่นยำ ส่งสารถูกที่ถูกเวลา มีทั้งทีมสายฟ้าแลบสั่งงานปุ๊บปั๊บ กับทีมค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ เป็น ค่อย ๆ ไป เหมือนเป็นผู้กำกับคิวชั้นเซียนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เป็นระบบที่น่าทึ่งจริง
ค่ะ
ทีนี้พอเราเห็นว่าระบบสื่อสารนี้มันละเอียดอ่อนแล้วก็ทำงานเป๊ะขนาดนี้ ลองคิดต่อยอดดูสิครับว่า ถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดมันรวนขึ้นมา หรือส่งสารผิดพลาดไปแค่นิดเดียว มันจะส่งผลกระทบกับร่างกายเราได้ขนาดไหน
นั่นสิคะ คงวุ่นวายน่าดูเลย
หรือในทางกลับกันนะครับ การที่เราเข้าใจกลไกสุดมหัศจรรย์เหล่านี้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะช่วยเปิดประตูไปสู่วิธีการดูแลสุขภาพ หรือแม้กระทั่งการรักษาโรคแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในอนาคตก็ได้นะครับ
เป็นไปได้เลยค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ